ระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก จัดกิจกรรมบริการการเรียนรู้ให้กับประชาชนทั่วไป กิจกรรมคือ ห้องเรียนวิทย์ DIY Fun Science ประดิษฐ์ของเล่นวิทยาศาสตร์ พร้อมทั้งเข้าชมท้องฟ้าจำลองและศึกษาแหล่งเรียนรู้ ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 บุคลากรศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณร และเวลา 19.29 นาที เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2568 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 คณะครูและนักเรียน โรงเรียนวัดหนองตาโชติ จังหวัดสุโขทัย และโรงเรียนวัดท่าช้าง จังหวัดพิษณุโลก เข้าชมท้องฟ้าจำลองและศึกษาแหล่งเรียนรู้ ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ วันที่ 29 กรกฎาคม พศ 2568 นางสาวณัฐพัฒน์สอนแดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก เข้าร่วมประชุมชี้แจงการจัดงานสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการ สกร ในเขตภาคเหนือประจำปี 2568 ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 กรกฎาคม พศ 2568 บุคลากรศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ดำเนินการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาการผลิตสื่อการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านดาราศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 บุคลากรสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ณ โรงแรมหัสนันท์ จังหวัดพิษณุโลก ระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม พศ 2568 นางสาวสุธาสินี ปราสาทชัย ตำแหน่งนักเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรดิจิทัลคอนเทนต์ ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพด้านดิจิทัลสำหรับครูและบุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ โรงแรมคิงพาร์ค อเวนิว กรุงเทพมหานคร